สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ อันนี้นะคะ พี่อ้อยทำต้มจืดนะคะ ต้มต้มจืดกระหล่ำนะคะ ใส่ลูกชิ้นเนาะ พี่อ้อย ใส่ไว้เมื่อกี้แต่ ไม่ได้เร่งไฟแรง พี่อ้อยใช้หม้อใบเล็กนะคะทำเพราะว่า ทานคนเดียวนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำเยอะเนาะ พี่อ้อยปรุงรสด้วยเกลือนะคะ ประมาณ อ่าเศษหนึ่งส่วนสามของช้อนชาเนาะ แล้วก็ซุปผงเห็ดหอมฟ้าไทย ช้อนเล็กนะคะ ก็ประมาณหนึ่งช้อนชาเนาะ ตัวนี้นะคะจะตั้งตั้งเอาไว้ให้เขาเดือด จนตัวกระหล่ำนุ่มนะคะ เดี๋ยวพอกระหล่ำนิ่มแล้ว เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะคะ ลูกชิ้นอยู่ข้างล่างค่ะ ใส่เอาไว้ เดือดนะคะ ดีพี่อ้อยจะทานวุ้นเส้นด้วยเนาะ ก็แช่วุ้นเส้นมานะคะ เพราะว่าแบ่งทานนะคะ จะไม่ใส่ลงไปเลยเนาะ กลัววุ้นเส้นอืด แต่อันนี้เป็นอย่างดีนะคะ ตาต้นสนเนาะ ตักใส่ชามกัน ต้มจืดแบบนี้นะคะ จะใส่ต้นหอมผักชีก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้เนาะ แล้วแต่ว่าเราชอบหรือไม่ชอบนะคะ ของพี่อ้อยไม่ได้ใส่เนาะ ต้นหอมที่บ้านก็เยอะแหละ ตอนนี้ในสวนที่ปลูกไว้เนี่ยเต็มเลย แต่ไม่ได้ใส่นะคะ หม้อเขาเล็กก็จริงอยู่นะคะ แต่ กำลังไฟเขาโอเคเลยนะคะ เดือด เดี๋ยวพี่อ้อยจะใส่กระเทียมเจียวด้วยนะคะ ใส่กระเทียมเจียว เพราะว่าทานแบบต้มจืดเนาะ ถ้าไม่ใส่ก็เป็นเจเลยนะคะ ไม่ใส่ตรงนี้ก็เป็นเจเลย ถ้าใส่เป็นก็ เป็นมังสวิรัติไปทันทีเลยนะคะ เมื่อกี้ใส่พริกไทยลงไปหน่อย ก็จะมีกากากพริกไทย เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ แกงจืดกระหล่ำนะคะ แกงจืดกระหล่ำ ลูกชิ้น วุ้นเส้น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยทักทายกันนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่พี่อ้อยจะให้ดู โทษค่ะ กระเทียมเจียวนะคะ จะเจียวไว้อย่างนี้เลย ที่นี่จะต้องมีแบบนี้ตลอดนะคะ ต้องทำแบบนี้ไว้ บางทีพี่อ้อยเองทานบ้าง ลูกบ้างนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะทำอะไรทานเนาะ แต่ลูกชายสองคนทำไม่เป็นกับข้าว ก็จะมีพี่อ้อยกับลูกสะใภ้นะคะ ที่ที่ทำกัน มาทานด้วยกันค่ะ แกงจืด กระหล่ำ วุ้นเส้นลูกชิ้นค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ